รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วตอนนี้ครับผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่ร้านแรกที่ผมจะพาทุกคนมาเสพบรรยากาศแห่งความสุขกันในวันนี้ นั่นก็คือแคนาคาเฟ่ครับ ที่นี่เราจะได้เห็นเลยว่าทุกอย่างโอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับ มีพืชพันธุ์มากมาย แล้วก็เขาตกแต่งในสไตล์ของป่าดิบชื้นด้วย เราก็เลยได้สัมผัสถึงความเย็นแล้วก็ความสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ และที่นี่เนี่ยเขาก็เปิดกันตั้งแต่ในช่วงเช้าๆด้วยสำหรับใครที่ชอบพันไม้เนี่ยผมว่าไม่ควรพลาดเลย แต่ว่าแนวคิดของการทำร้านกาแฟเนี่ยทำไมเขาถึงทำร้านกาแฟแบบนี้ แนวนี้แล้วมันไปทัดใจกับชาวจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็นักท่องเที่ยวอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกัน น่าจะรอเราอยู่แล้วพี่บุญรักษ์นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่บุญรักษ์กันเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับพี่บุญรักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งยืนอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บุญรักษ์ยอดเพชรนะครับ
ครับ
ก็เป็นเจ้าของแคนาคาเฟ่ที่นี่ เราค่อนข้างที่จะแบบว่าห่างหายจากบรรยากาศความร่มรื่น ความร่มเย็นแบบนี้ครับพี่บุญรักษ์
เรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นในโลก ในบ้านเราขนาดนี้โดยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยอันดับต้นๆของ
ครับ
PM 2.5 ใช่ไหมครับ
อืมครับ
แล้วก็โจทย์ที่แถมโดยที่เราไม่ตั้งใจแล้วก็ไม่อยากรับมือกับมันแต่จำเป็นต้องได้รับไปด้วยก็คือเรื่องของโควิด
ครับ
-19 นะครับ
ครับผม
คือโจทย์ตรงนี้พิโลกเป็นคนก็คาดหวังมาพิษณุโลกจะได้สัมผัสความเป็นเมืองเหนือได้มีอากาศหนาวอากาศบริสุทธิ์แต่ เรามีอยู่แต่พื้นที่สูง
ครับ
อำเภอชาติการอำเภอนครไทยแต่ในเมืองเราร้อนมาก
อืม
ร้อนไม่พอมี PM 2.5 เยอะ
ครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเราจะ ทำที่พักผ่อนส่วนตัวของเรานี่เป็นการทำส่วนตัวเลยเริ่มต้น เราน่าจะทำป่าขึ้นมาในบ้านเราเองนี่แหละ จะต้นไม้1ต้น2ต้น3ต้นก็ช่าง
ครับ
แต่ว่าป่าตรงนี้ มันต้องสอดคล้องกับลักษณะธรรมชาติของเรา ของเราคือร้อน
ครับ
ด้วยฝนตกด้วยเราก็เคยทำป่าที่เรียกว่า
อืม
Tropical Garden คือป่าร้อนชื้น
ครับ อ๋อ
ก็เอาต้นไม้ของประเทศไทยต้นไม้เมืองเหนือต้นไม้อีสาน
ครับ
มาอยู่รวมกัน
อืม
แล้วก็จัดต้นไม้ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย ให้ได้สัดส่วนที่สวยงาม
ครับ
แล้วก็ควบคุมความชื้นควบคุมอุณหภูมิของเขา
ครับ
มันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทั้งเรื่องของธรรมชาติแล้วก็เทคโนโลยีเข้าด้วยกันด้วยการเข้ามาสัมผัสจริง จากนั้นเราก็เมื่อคิด concept นี้ได้เนี่ยกาแฟเนี่ยมาที่หลัง
ครับ
ร้านกาแฟเนี่ยเป็นความมุ่งหวังว่าถ้าเรามีสวนอย่างนี้ ใครอยากมาเที่ยวมาชม
โอ้แบบจิบกาแฟแบบนี้เนาะ
เขาจะเข้ามายังไง
ครับ
อยู่ๆจะเดินเข้ามาในบ้านใครคนใดคนหนึ่งไปมันก็ต้องมีร้านกาแฟ
ครับ ครับ
ฉะนั้นร้านกาแฟเราก็เข้ามาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่อยากมาสัมผัสสวน
ครับ
ที่เป็นป่าอยู่กลางเมืองพิษณุโลกแล้วก็
อืม
มาลดความร้อน
ครับ
มาลด PM 2.5 แต่ที่สำคัญตอบโจทย์ตอนนี้ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเวลาสั่งกาแฟ
ครับ
ถ้าร้อนก็นั่งในห้องแอร์
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ขนาดนี้นั่งไม่นาน
ครับ
ถ้าทั่วไปเขาก็จะออกมานั่งในสวน
มาถ่ายภาพมานั่งเล่นในสวนกันอย่างนี้เราเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไม้ทุกอย่างมันมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยครับอ่ะพี่บุญรักษ์ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมาที่แคนาคาเฟ่นอกจากจะมาแบบว่าเช็คอินถ่ายภาพชิลๆกันแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เรายังต้องมีอาหาร
โอ้โหอาหารของเรานี่
<laughs> ถูกต้องไหมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วย
รับประกันเลยเด็กๆเขาเตรียมเมนูที่ถือว่าชั้นยอดแล้วก็ขายดีของร้านนี้ให้นะครับ
อ่ะ ครับ อ่ะ
ผมว่าคนภาคเหนือตอนล่างเนี่ยมาทานตรงนี้ กัน เยอะแล้วนะ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหาจุดนั่งทานอาหารอร่อยๆกันเดี๋ยวจะไปดูกันซิว่า
ครับ
signature ที่นี่เขาจะมีอะไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับมากันที่แคนาทั้งทีผมจะไม่ชิมอาหารที่นี่เลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่นี่เขามีการ จำหน่ายอาหารครับแล้วก็เครื่องดื่มมีทั้งกาแฟแล้วก็ใครที่ชอบน้ำผลไม้อะไรแบบนี้คือมีทุกเมนู
มีใช่ค่ะ
มีครบเลยแล้วก็คนที่จะมาให้ข้อมูลของผมก็เป็นน้องสาวสวยของเรานะครับน้องเฟรน
ตัวนี้นะคะจะเป็น signature แคนาหรือว่าแคนากาแฟนะคะจะเป็นกาแฟผสมลิสเคียวไอริสครีมนะคะ
ครับ นี่
ใช่จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็มันจะเพิ่มความกลมกล่อมแล้วก็หอม
ครับ
ของกาแฟเพิ่มยิ่งขึ้นเดี๋ยวพี่ลองทานดูได้เลยค่ะ
ต้องลองทานเลยต้องถามน้องเฟรนนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยกาแฟที่นี่คือเรามีแบบไหนบ้างเห็นว่ามีการนำเข้าด้วยเมล็ดกาแฟแล้วก็มีจากประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกาแฟของทางร้านเรานะคะจะมีอยู่2ตัวด้วยกันนะคะก็จะมีเป็นคั่วกลางค่อนเข้มซึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะจะมาจากเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จะมีตัวคั่วอ่อนค่ะจะมาจากบราซิลค่ะ
อืม มันหอมคาราเมลเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะมีคาราเมลราดด้านบนแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะกระชายน้ำผึ้งมะนาวค่ะซึ่งเหมาะกับช่วงนี้มากเลยค่ะ
ถูกต้องไหม โควิดแบบนี้มันจะไล่ไข้ได้ดี
ใช่ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ป้องกันในเรื่องของโควิดเราด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองชิมก่อนปกตินะพี่จะไม่ชอบนะกลิ่นแบบกลิ่นกระชายใช่ไหม
อ๋อ กระชาย
เดี๋ยวเรามาแบบชิมอาหารกันบ้างวันนี้มีเลือกมาทั้งหมดกี่เมนูครับ
เป็น3เมนูด้วยกันค่ะ
3เมนูมีอะไรบ้างแนะนำเลยครับ
ค่ะ ค่ะตัวนี้จะเป็นข้าวผัดมันกุ้งนะคะความพิเศษของข้าวผัดมันกุ้งจานนี้จะอยู่ที่มันกุ้งค่ะเพราะว่ามันกุ้งของเรานะคะจะไม่มีวางขายที่ไหนค่ะ
ครับผม อืม ครับ
ของเราจะสั่งเที่ยวตรงกับ ชาวบ้านที่ปากพะงันค่ะ
อืม
ได้กลิ่นหอมมันกุ้งไหมคะ
โอ้โห โอ้โหแล้วพี่จะบอกว่าพี่ยังไม่ได้ทานข้าวมา <laughs> อยากจะทานให้หมดเลยคุณผู้ชมครับอร่อยมากละมุนลิ้นมากเลยอะตัวเนี้ย
เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นเมี่ยงสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้นะคะก็ความพิเศษคือจะอยู่ที่น้ำจิ้มเลยค่ะน้ำจิ้มนะคะจะเป็นของสูตรของทางร้านนะคะที่จะทำขึ้นมาเองเลยค่ะจะมีเป็นน้ำจิ้มถั่วค่ะแล้วก็ทานคู่กับ
ครับ ครับ
ตัวสามชั้นทอดน้ำปลานะคะจะมีความกรอบนุ่มไปในตัวเลยค่ะ
น่ากินได้อีกยาวเลยคุณผู้ชมครับเอาไปดูอีกหนึ่งเมนู
ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเมี่ยงคำใบชะพูค่ะ
ครับผม
ค่ะตัวนี้นะคะใบชะพูเราก็ปลูกเองด้วยนะคะ
ใบใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ
คือปลูกที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ออร์แกนิก 100%
ใช่ใช่ค่ะ
จะมีแบบถั่ว
ถั่วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วใช่ค่ะ
มะพร้าวคั่วแล้วก็มีมะนาว
มะนาวมีพริกค่ะ
มีพริกขออนุญาตไม่ทานนะเผ็ดไปนิดนึง
ค่ะ
มีกุ้งแห้งด้วย
ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีความ
ที่นี่ก็จะมีความแบบ เข้มข้นแล้วก็ โอ้มันกลมกล่อมมันมีความหวานมีความเปรี้ยวคุณผู้ชมครับคือครบรสเลยสามารถมาชิมกันได้แค่ร้านแรกผมก็แบบรู้สึกว่าอยากจะกินให้หมดเลยแต่ว่ายังมี2ร้านที่ผมจะพาเหล่าเช็คอินถิ่นเหนือเนี่ยไปดูกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูอีกร้านหนึ่งครับ ถ้าจะมาบริเวณนี้ก็จะบอกว่ามาที่บริเวณลาม่านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟที่ชิคๆอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านกาแฟสไตล์ loft นะครับแล้วเขาก็มีน้องแมวด้วยน่ารักน่ารักอยู่ที่นี่กันผมจะพาทุกคนครับมากันที่ Groom Cat Craft Cafe ซึ่งตอนนี้พี่กบรอเราอยู่แล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาเจอกับเจ้าของร้านสาวสวยนั่นคือพี่กบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับพี่กบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาพูดกันสักนิดนึง Cat Club Cafe Groom ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่มาของชื่อก่อนดีกว่าพี่กบเราทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้ครับ
คือต้องเริ่มก่อนว่าคำgrooming เนี่ยค่ะ
ครับ
มันเป็นพฤติกรรมหนึ่งของน้องแมว
อืม
ก็คือเวลาที่เราเห็นน้องแมวเขาแบบ grooming ตัวเราเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเรามองดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออมันดูน่ารักดีมันดูเพลินตาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากได้ชื่อที่สั้นๆก็เลยใช้คำว่า
อืมครับ
groom
โอ
เพื่ออยากให้คนแบ้บ อ่านได้หรือว่าแบบจดจำได้อะไรประมาณนี้อืม
ครับผม นี่คือที่มา
ใช่ค่ะใช่
ก็แสดงว่าร้านนี้เกิดขึ้นจากความรักของพี่กบที่มีต่อน้องแมวก่อน
ค่ะ ถูกต้องใช่
เพราะวันนี้เนี่ยผมเห็นเลยมีแบบโอ้โหลูกหลานพี่กบเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งหมดกี่ตัวครับสำหรับแมวที่นี่
ถ้ารับณตอนนี้น่าจะประมาณเกือบๆ20ตัวได้ค่ะใช่เพราะว่านอกจากจะมีที่ชั้น2แล้วยังมีที่ชั้น3อีก
เกือบ 20 ตัว อ๋อ
อืม
คือเราก็เปิดให้ทุกคนที่มาทานกาแฟที่นี่ก็ได้เข้ามาสัมผัสกับน้องน้องแมวที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วคือแบบเราเลี้ยงเขามานานแล้วหรือยังครับพี่กบ
นานแล้วค่ะตอนแรกคือเอาตรงว่าน่ะจุดเริ่มต้นเลยคือเริ่มจากแค่น้องแมวตัวเดียว
อืม ครับ
จากทาสแมวแบบปกติทั่วไปเลยเริ่มจาก1แล้วก็ค่อยๆงอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแอบทำเป็นธุรกิจเล็กๆคู่กันไปด้วยคือพี่กบก็ทำฟาร์มแมวด้วย
อืม ครับ ครับผม
ก็ให้เขาล้อกันไปกับธุรกิจกาแฟของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม แล้วมันไปประจวบเหมาะกับ location ด้วยเปล่าพี่กบเพราะว่า location เนี่ยมันเป็น
ถูก
location ที่ถ้าสมมติว่าชาวจังหวัดพิษณุโลกส่วนใหญ่เลยอะจะมองว่าที่นี่คือรามา
ใช่ใช่
รามาโรงภาพยนตร์พิษณุโลกรามาแล้วก็มันเป็นที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นที่ยังไงที่แบบรกร้าง
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องไหมแล้วทำไมเราถึงเอามนต์เสน่ห์ตรงนี้มาแบบใส่กับร้านกาแฟของเรา
คือตอนแรกเลยเท้าความก่อนว่าก่อนที่จะทำร้านนะคะพี่กบก็มานั่ง
ครับ
list ก่อนแบบทำการบ้านกับตัวเองก่อนว่าอยากทำสไตล์ไหนหาสไตล์ตัวเองให้เจอแล้วแวบแรกเลยคือเรารู้ว่าเราชอบอะไรที่เป็นงาน
ครับ
art
อืม
ชอบความเก่าๆ
ครับ
เราก็เลยเริ่มหามองตึกแล้วเราก็พอมาเจอตึกนี้ เราด้วยทำเลด้วย location ด้วย feel ของโรงหนังเก่าเห็นปุ๊บชอบเลยตัดสินใจซื้อ้แล้วก็
ครับ อืม โอ
renovate ก็คือเรามีความรู้สึกว่าตึกเก่ามันมีมนต์เสน่ห์ของเขา
ครับ
อืมมันแบบมันมีมนต์ขลังอะ
อืม แต่ว่าผมมาที่นี่แล้วนอกเหนือจากน้องแมวแหมเหนียงเยอะๆแบบนี้ <laughs> ยังมีกาแฟอร่อยๆด้วยแล้วก็ขนมอร่อยๆด้วยวันนี้เดี๋ยวพี่กบจะพาไปลองกิน เรามาอยู่กับเมนูแล้วพี่กบครับเดี๋ยวให้พี่กบเนี่ยแนะนำสักนิดนึงที่บอกคุณผู้ชมไปว่า signature ของที่นี่ถ้ามาที่นี่เราต้องสั่งมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวไงพี่กบขอแนะนำเป็นด้านของเครื่องดื่มก่อนเนาะเครื่องดื่มอย่างตัวแรกก่อนเลยพี่กบแนะนำนี่เลยค่ะ
ได้ครับผม นี่
เมนูนะคะชื่อว่า Pretty Dirty ค่ะ
Pretty Dirty นะครับ
ใช่ก็คือจะเป็น Dirty
ครับ
แต่เป็น Dirty สีชมพูอ่ะ
อ๋อนี่เลยอยู่บริเวณด้านล่าง
เออ
layer ด้านล่างนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือเมนูเนี้ยค่ะก็จะมีความกาแฟมีความนมแล้วก็เวลาชิมก็จะมีความหวานนิดๆมีสตรอเบอรี่หน่อยๆ
ครับ โอ้โห
โอ้
มันน่าจะฟินน่าดูเลยเด๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับลองชิมสักนิดนึงก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับเห็นบอกว่าต้องค่อยๆจิบด้วยขออนุญาตถอดแมสนะคุณผู้ชมครับชิมกาแฟ
น่าลอง อืมี ใช่
อืม โหมันอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับตัวด้านล่างเนี่ยคล้ายๆเป็นสตรอเบอรี่ด้วย
เป็นไง ใช่ใช่ค่ะ
เป็น Dirty Strawberry นะครับแล้วก็ด้านบนเป็นกาแฟเดี๋ยวต่อกันที่ตัวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชอบมากๆผมเป็นคนที่ชอบแบบกาแฟดำอะไรแบบนี้อ่ะ
โอเคเมนูนี้นะคะชื่อว่าเมนูอเมริกาโน่ส้มยูสุ
ครับ ครับ
ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าทางร้านเราอะเลือกใช้ส้มยูสุน้ำส้มยูสุแท้ๆเลย 100%ไม่ได้ใช้ไซรัปจากขวดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเขาจึงจะให้ความสดชื่นแล้วก็ความ
ครับ ครับผม
fresh จริงๆเลยแล้วก็ top ไปด้วยช็อตของเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่อยู่ด้านบนคุณผู้ชมครับส้มยูสุอยู่ด้านล่างเดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมเดี๋ยวลองชิมก่อน
ใช่
โอ้โห ส้มนี้แบบจี๊ดมาก
เป็นไง
ส้มจี๊ดมากเลย
อืม
ยิ่งแบบ ดื่มกับกาแฟครับคุณผู้ชม เด็ดอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าใครที่แบบอยากได้ความสดชื่นด้วยแล้วก็อยากได้คาเฟอีนจากกาแฟคือเหมาะมากๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะโอเค
ไปต่อกันที่
วันนี้พี่กบรวบ3เมนูที่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนมาแล้วต้องลองเลยนะคะ
ครับ ครับผม
เมนูแรกเลยคือสโคน
นี่
ขนมคนนี้ชื่อว่าสโคนค่ะเป็นใช่เป็นสโคนแครนเบอรี่ค่ะเวลาที่เราเสิร์ฟเนี่ยเราจะเสิร์ฟไปกับแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมใช
สโคน ครับ อ๋อนี่มีแยมด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะมันน่ารักมากๆก็คือจะต้องเป็นแบบว่าทานคู่กันเดี๋ยวขออนุญาตล่องแบบแบ่งให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะสโคนมันแบบด้านในนี่คุณผู้ชมครับแป้งคือแบบมีความแบบกรุบๆอ่ะแล้วมีอะไรครับพี่กบแนะนำเลยดีกว่า
่ ใช อืม เอาโอเคงั้นเดี๋ยวพี่กบจะต่อเลยนะ
ครับ
ตัวต่อมาคือขนมคนนี้ชื่อว่าเมเดลีนค่ะ เป็นเมเดลีนช็อกโกแลตแล้วเขาก็มีความเก๋ไก๋ด้วยคือเขาด้วยรูปทรง
ครับ
แค่หอยเชลล์ก็น่ารักแล้วอะแล้วเขาก็เคลือบด้วย white choc ด้านบนไปอีก
ครับผม
ขนมคนนี้จะแบบมีความนุ่มมีความหอมอยู่ในตัวของเขา
เดี๋ยวลองดูซิ
อืม
ชึบนี่โอ้โห
อ่า
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะจะไม่ให้ไม่อ้วนได้ไงเนาะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนหรอกลูก
<laughs> ขนมก็คือทานควบคู่กับกาแฟผมว่าแบบฟินๆเลย นะครับอ่ะชิมนิดนึง
ค่ะ
อื้อหือ
อื ม
ดีแล้ว
<chuckles>
ดีมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวตัวสุดท้ายเลยนะคะ
ๆอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะน้องคนนี้ชื่อว่าคานาเล่
คานาเล่
อืมใช่เป็นขนมที่ต้องบอกว่าหาทานได้ยากแล้วก็หลายๆ
ครับ
ค่อนข้างที่จะทำยากด้วย
โอ้ทำยากด้วย
ทำยากมากรู้สึกว่าเท่าที่สืบมาเนี่ยค่ะคนที่จะทำได้คือเขาต้องแบบมีกรรมวิธีในการทำค่อนข้างนานหมักแป้งไว้24ชั่วโมงถึงจะทำการอบได้
อร่อยทุกเมนูเลยครับพี่กบ เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยสนใจอยากจะมาชิมกาแฟอยากจะมาถ่ายรูปชิคๆอยากจะมารับประทานขนมอร่อยๆเนี่ยสามารถมาได้ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
อืม ค่ะก็ร้าน Groom Cat Craft Cafe ของเรานะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าค่ะถึง 6 โมงเย็นนะคะ location พิกัดอยู่ในโซนโรงหนังรามาเก่า
ครับ ครับ
ก็สามารถ search Google Map อะไรมาได้และหรือถ้าสมมุติมาแล้วหาไม่เจอโทรสอบถามติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรที่อยู่ในเพจร้านได้เลยนะคะ
ครับ แฟนเพจพิมพ์ว่าอันนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ Groom Cat Craft Cafe อืม
ครับ นี่เลยนะครับ search ง่ายแล้วก็เข้ามาก็สามารถโทรสอบถามก็เป็นเบอร์พี่กบโดยตรงเลยว่าร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็มาแบบว่าดื่มด่ำกับความสุขแบบนี้กันได้พี่กบอยากจะฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมไหมสำหรับว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้มันต้องมีการปรับตัวเนาะในเรื่องของภาคธุรกิจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมยังไงได้บ้างฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ก็ฝากเล็กๆน้อยๆแล้วกันค่ะเพราะว่าเราเข้าใจเนาะว่าด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยทุกคนบางทีอาจจะอยู่ในช่วงตัดสินใจ
ครับ
เรื่องงานเลือกงานเรื่องนู่นนี่นั่นพี่แค่อยากจะแนะนำว่าบางทีทำอะไรก็ได้ที่เราชอบทำอะไรก็ได้ที่เราสนใจแล้วเราจะทำได้นาน
ครับ ครับผม
ก็ ถ้าอะไรที่เราชอบแล้วเราทำได้นานแล้วมันมีความสุขอะเราทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ ครับอะไรที่มันมีความสุขคือถือว่าใช่สำหรับตัวเราแล้วเนาะเราก็จะทำทุกวันให้มันเต็มที่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆเลยที่มาเขาเรียกว่าบอกถึงเคล็ดลับเขาเรียกว่าเป็นแนวคิดด้วยในเรื่องของแบบว่าธีมในการจัดร้านอะไรยังไงนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับนี่คือร้านที่2เท่านั้นอีกหนึ่งร้านที่ผมจะพาไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกของเราก็จะเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่เหมือนกันก็มีแบบขนมอร่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีกแนวการจัดร้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีมนต์เสน่ห์ขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันที่ร้านที่3ครับ
ใช่ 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 ค่ะ
แฟนรายการของเรานะครับเช็คอินถิ่นเหนืออยากที่จะให้มาเช็คอินไปพร้อมๆกับเราครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสถานที่แห่งนี้เองก็ค่อนข้างมี story นะแล้วคนที่จะมาเล่าเรื่องราวกับร้านนี้ร้านที่3นะครับนั่นก็คือเวตาลวิลเลจนะครับนั่นก็คือน้องเอ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
น้องเอ๋ยนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านเลย
ใน ส่วน ใช่ค่ะ
ยังสาวยังสวยยังน่ารักอยู่เลยนะครับอ่ะน้องเอ๋ยเดี๋ยวพูดถึงแรงบันดาลใจสักนิดนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงบันดาลใจของ ชื่อร้านดีกว่าเวตาล้
ได ค่ะ
เวตาลมันดูเหมือนแบบว่าเป็นตัวร้ายเป็นตัวสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้เปล่า
ค่ะเป็นตัวปีศาจค่ะแต่ว่าด้วยความที่ character ของเขาอะค่ะจะมีความน่ารักน่าชังคือมันเป็นปีศาจที่แบบคนเกลียดไม่ลงอะจะมีความเจ้าเล่ห์มีความแบบเจ้าปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของนิทานเวตาลเนาะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ครับผม ครับ
เวลาเราไปพาน้องมาแต่ทีเนี้ยเวลาเราคุยกับน้องอะน้องก็จะบินกลับไปที่ต้นไม้ของเขาใช่ไหมเราก็ต้องเดินกลับไปเอาเขามา
อืม ครับ ครับ โอ้
ทีเนี้ยเราก็เลยแบบชอบตรงนี้ก็คือเวลาลูกค้ามาแล้วมาคุยกับเราอะเราก็เปรียบเสมือนเหล่าเวตาล
ครับ ครับ
คือพอลูกค้ามาปุ๊บได้คุยกับเราเวลาเขาออกไปเขาก็ต้องกลับมา
ครับ กลับมาหาเราอีกนี่คือ
ใช่ นี่คือกิมมิคใช่กิมมิคของชื่อร้านใช่ค่ะ
กิมมิค ที่เราอยากจะขาย ครับผมนี่คืออ่ะเรียบร้อยแล้วเราได้ชื่อแล้ว
ว่าชื่อร้านค่ะ
ครับผมที่จริงบริเวณตรงนี้ครับคุณผู้ชมเวตาลวิลเลจเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วที่จริงน้องๆที่มาร่วมกันทำเนี่ยก็คือเป็นศิษย์เก่าหมดเลย
ใช่ จะเป็นศิษย์เก่าหมดเลยค่ะ
ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนเรศวรหมดเลยนะคุณผู้ชมแล้วเรามาพูดถึงตรงนี้กันบ้างปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคาเฟ่ปกติแล้วอ่ะจะเป็นคาเฟ่ที่จะมีครัว
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะปรุงอาหารด้านในแล้วออกมาเสิร์ฟด้านนอกแต่ทำไมเราให้แบบว่า
ค่ะ ใช่ เป็น
มานั่งตีไข่มานั่งแบบอบกันตรงนี้เพราะอะไรครับ
เป็น ค่ะ จากที่จะสังเกตได้นะคะพอเราเดินเข้ามาทางด้านหน้าร้านเนี่ยเราจะได้กลิ่นกาแฟเข้ามาก่อนเลย
ครับ อืม ครับผม
พอเดินผ่านโซนกาแฟมาปุ๊บเราก็จะได้กลิ่นของเบเกอรี่ใช่ซึ่งมันจะคือของเราเนี่ยจะทำสดใหม่ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะได้แบบได้กลิ่นสดใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันแสดงถึงความแบบใส่ใจในวัตถุดิบต่างๆที่เราหามาแล้วก็
กินขนม ครับ ครับ อืม
เป็นความแบบแสดงความจริงใจว่าเออแต่ละตัวแต่ละอย่างที่เราจะได้ชิม
คือไม่หมกเม็ดคือเราให้เห็นเลยชัดเจน
ใช่ ใช่เราให้เห็นเลยกระบวนการการทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราอ่ะจะใส่ใจกับ
ครับ อ่าฮะ
คุณภาพของวัตถุดิบที่เราจะให้แบบลูกค้าทานเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม อ่ะน้องเอ๋ยครับเดี๋ยวแนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึงว่านี่คือขนมที่เราอบกันตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับสองอย่างที่เป็นแบบ
ค่ะ
signature ของที่นี่เลย
ใช่ตัวนี้นะคะเป็นแอลมอนด์ BB ค่ะย่อมาจาก almond butter bread ก็คือจะเป็นขนมปังเนยสดเราใช้เนยแท้พรีเมียม
ครับผม อืม ครับ
ค่ะ top ด้วยแอลมอนด์ค่ะทานคู่กับน้ำผึ้งตัวนี้เนี่ยเราจะได้ความหอมหวานมัน
อ่าฮะ ครับ
ของตัวนี้นะคะ
นี่ขนมตัวนี้เลยนะครับและอีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ตัวหนึ่งคือเป็นชูเฟรนส์ค่ะมันจะเป็น
ครับ
Choux pastry นะคะ
อืม
คือตัวนี้เนี่ยรูปทรงมันจะเป็นวงล้อจักรยานเนาะมันมาจากแบบปารีสเบสขนมปารีสเบสนะคะซึ่งข้างในเนี่ยเรา
ครับ ครับ อืม
create แบบรสชาติเองก็คือเราเป็นแบบเนยน้ำผึ้งครีมเนยน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีลูกเกดแล้วก็
ครับ
almond stick อยู่ข้างในพอทานรวมกันเนี่ยมันจะเข้ากันมากๆเลย
อื ม อีกหนึ่งโซนนั่นก็คือโซนกาแฟนะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีแบบว่า
ใช่โซนกาแฟเครื่องดื่ม
บาร์เทนเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆบาร์เทนเดอร์เลยอะคล้ายๆแบบว่า
บาริสต้าใช่ไหมคะใช่
เออบาริสต้าเนาะมาแบบว่ามาชงให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แบบ ได้รับกลิ่นแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆกันตรงนั้นเดี๋ยวเราไปที่นั่นกันครับ
ได้ดูใช่ ใช่
แล้วตอนนี้ครับบาริสต้าของเราเนาะ
ค่ะ
ชงมาให้เรียบร้อยครบแล้วทั้ง 4สูตร
ชงให้ ใช่ ใช่ค่ะทั้งสี่ตัวของเรา
ไล่เรียงให้ฟังสักนิดนึงฮะแต่ละสูตรเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะตัวนี้นะคะคือจะเป็นBlood Moon Hibiscus Tea อันนี้เนี่ยจะเป็นความแบบหอมอมหวานอมเปรี้ยวนะคะความเปรี้ยวใน
ครับ ขออนุญาตชิมนิดนึงน้องเอ๋ยระหว่างน้องเอ๋ยอธิบายไปนะฮะ
ใช่ ได้ค่ะนี่ก็คือจะสดชื่นจะเป็นแบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมคะความเปรี้ยวเนี่ยมาจากไซรัปส้มสีเลือดของเรา
อื ม อร่อยเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันอ่ะไปตัวที่สอง
ส่วน แต่ตัวที่สองนะคะจะเป็น Blue Lavender ตัวนี้เนี่ยจะหอมสดชื่นจะเป็นการแบบหอมหอมกลิ่นลาเวนเดอร์หอมกลิ่นดอกไม้
ครับผม อืม โอ้ที่จริงแบบกลิ่นลาเวนเดอร์เป็นกลิ่นที่แบบทำให้เราผ่อนคลายด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยว่ขออนุญาตคุณผู้ชมเดี๋ยวชิม
ใช ได้เลย
สูตรที่สอง
ใช่สูตรที่สองของเรา
โอ้อันนี้ชิมกันแบบว่าสุดยอดเลย โอ้อันนี้ตัวแบบว่าหวานหวาน
ใช่หวานหวานใช่
ละมุนละมุนเลยตัวนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นTropical Fiesta
ครับ
Fresca นะคะก็คือจะเป็นแบบตัวนี้จะได้ความหอมสดชื่นแล้ว base อะก็คือจะเป็นชาเขียวมะลิเราจะได้กลิ่นมะลิอ่อนๆจากตัวนี้
ครับ อ๋อ ได้กลิ่นมะลิอ่อนๆแล้วก็ไอ้ตัวนี้ล่ะเลมอนเราจะได้รสชาติเปรี้ยวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่รสชาติ มันจะเป็นรสชาติแบบสดชื่นนะคะ Tropical Fresca Fresca
อ๋อโอเค
ชื่นอย่างนี้
ใครที่แบบว่า แต่ที่จริงมันก็มีกลิ่นแบบพีชๆติดนิดนึง
เออ
หอมๆนะครับ
จะมี
อืมได้กลิ่นเสาวรสด้วย
ใช่มันจะ
เป็นแบบว่าท็อปปิ้งที่แบบสร้างเขาเรียกว่าสร้าง
เป็นชาสับปะรด
ความรู้สึกสร้างอารมณ์ได้ดีอะไปดูอีกสูตรหนึ่งสูตรที่สี่ครับ
ใช่แต่ แต่ตัวสุดท้ายนะคะเป็น Red Emotion นะคะ
ครับ
อันเนี้ยเนี่ยจะ base จะเป็นชาลูกแพรนะคะ
อ่า กลิ่นลูกแพร
ก็ ใช่จะเป็น base ชาลูกแพรเราจะได้
อ่ะ
หอมพีชอันเนี้ยจะใช่ไหมหอมไหม
โอ้
ตัว
พีเตะจมูกขึ้นมาเล่ย
ใช อันนี้จะหอมพีชเพราะว่าจะมี ตัว ไซรัป
ผมได้กลิ่นนี้ด้วยกลิ่นแอปเปิลคือหอมหอมแอปเปิลเลย
อืมใช่ ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวขายดี ของเรา
นี่เลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นม็อกเทล
ใช่
สำหรับใครที่แบบไม่ได้อยากแบบได้รับคาเฟอีนจากกาแฟเยอะๆเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นเครื่องดื่มม็อกเทลได้
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะแล้วเป็นชาแบบที่กินเพื่อสุขภาพได้อะไรอย่างเงี้ยมีคาเฟอีนแต่น้อย
ครับผม อื ม ครับผมน้องเอ๋ยครับอย่างนี้ใครที่สนใจเดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินทางมาจาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็ตามเนี่ยสามารถมาได้วันเวลาเปิดยังไงยังไงบ้างครับ
อืม ที่นี่นะคะก็คือจะเปิดทุกวัน 10 โมงถึง
ครับ
6 โมงเย็นนะคะ
ครับผม
แล้วก็การเดินทางเนี่ยก็คือเลียบคลองชลประทานมา
ครับ
จากถนนใหญ่เนี่ยประมาณ 5 กิโลค่ะแต่ว่าถ้ามาไม่ถูกยังไงก็คือสามารถ
ครับผม
search ได้เลยค่ะเป็นหมู่บ้านเวตาลหรือว่า The Vetala Village นะคะแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจของเรานะคะก็คือชื่อหมู่บ้านเวตาลเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมอ่ะหมู่บ้านเวตาลสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศความสนุกสนานอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่เราเดินเข้ามานะเราจะได้สัมผัสถึงกลิ่นหอมกาแฟนะครับคุณผู้ชมกลิ่นหอมของขนม
ใช่ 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 ใช่
แล้วก็ยังมาเจอมาพูดคุยกับ
มา
นี่เลยบาริสต้าของเราได้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึงก็คือทุกวันอาทิตย์อะค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมีโซน
ครับ
slow bar ก็คือจะเป็นโซนที่แบบแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเมล็ด
ครับ
กาแฟต่างๆซึ่งเราจะสรรหามาจาก
อืม
หลากหลายที่นะคะ
ครับผม
ก็คือจะเป็นโซนที่คนแบบสนใจเมล็ดกาแฟ
เป็นคอกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันทุกวันอาทิตย์ค่ะก็คือสามารถมาได้
นี่เลย
ค่ะ
สามารถมาได้ที่นี่เลยนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยถือว่าครบถ้วนเลย3ร้านที่ผมเลือกมาให้คุณผู้ชมที่จังหวัดพิษณุโลกสำหรับคาเฟ่นะครับชิคๆคูลๆแล้วก็มีด้วยกันครบหลายอารมณ์หลายสไตล์นะครับสามารถเลือกได้คุณชอบแบบไหนคุณเลือกแบบนั้นเลยนี่ก็ถือว่าเป็นการเสพความสุขที่ดีเลยนะครับวันนี้รายการของเรารายการเช็คอินถิ่นเหนือครับหมดเวลาลงแล้วสำหรับคุณผู้ชมอยากที่จะให้ผมไปเช็คอินที่ไหน
ใช่ที่เลย ค่ะ
อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันผ่านทาง NBT North ก็ได้นะครับแล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ